สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอกลักษณ์แก๊สนะคะเราจะมาแนะนำนะคะเป็นเตาทาโกยากิแบบหนึ่งถาดนะคะเดี๋ยวมาดูตัวเตากันนะคะ ตัวเตานะคะจะเป็นงานสแตนเลสนะคะลูกบิดนะคะเป็นลูกบิดที่ใหญ่มากนะคะถ้าเราดูจากหลายๆยี่ห้อนะคะลูกบิดจะเล็กๆเหมือนกับเตาแก๊สบ้านนะคะแต่ของsunshineเนี่ยลูกบิดจะใหญ่สำหรับคนมือเล็กมือใหญ่คือเหมาะหมดเลยนะคะบางคนมือใหญ่ไปจับ spark เล็กๆหรือว่าตัวบิดเล็กๆเนี่ยมันจะไม่พอดีนะคะดีไซน์คือสวยนะคะตัวเตาหนานะคะ ก็จะมีโลโก้แบรนด์อย่างนี้นะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นถาดวางซอสนะคะ เราสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ มันจะเคลือบเทฟลอนนะคะ จะไม่ทำให้ ขนมเราติดนะคะเวลาที่เราเทลงไปแล้วนะคะ วิธีการดูแลทำความสะอาดตรงนี้นะคะก็คือคล้ายๆกับกระทะเทฟลอนเลยค่ะห้ามเอาของแข็งไปขูดนะคะล้างความสะอาดปกติได้หมดด้วยฟองน้ำนุ่มๆนะคะ อ่ามีทั้งหมดยี่สิบแปดหลุมนะคะ มีทั้งหมดยี่สิบแปดหลุม แล้วก็ด้านในนะคะหัวเตาก็จะเป็นรูปตัว เอช แบบนี้นะคะ เป็นเหล็กนะคะลูกค้าอ่าแล้วรูที่เจาะตรงไฟนะคะก็จะเท่ากันหมดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเทสระบบไฟให้ดูนะคะ เตาตัวนี้นะคะ จะใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะคะอ่าเดี๋ยวเราจุดดูนะคะอ่านี่ spark นะคะ นี่ครั้งเดียวจุดติดเลยนะคะอ่าไฟจะค่อยๆมาแบบนี้นะคะเปลวไฟก็จะเป็นสีฟ้านะคะ อ่า นี่เห็นไหมคะ ไฟนะคะเป็นเป็นเปลวสีฟ้าทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ ปุ่มตัวนี้นะคะสามารถหรี่เร่งได้เหมือนเตาแก๊สบ้านทั่วไปนะคะอ่าแรงสุดจะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าแรงสุดจะอยู่ตรงนี้ถ้าเราปรับขึ้นด้านบนนะคะอ่าดูไฟนะคะ ไฟก็จะลดลงมานะคะอ่าเห็นไหมคะไฟก็จะลดลงมาเราหรี่เร่งได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าวาล์วตัวนี้เราดันลงด้านล่างนะคะไฟก็จะเบาเช่นกันนะคะพูดง่ายๆว่าเหมือนเตาแก๊สบ้านเลยค่ะใครใช้งานเตาแก๊สบ้าน เอ่อเป็นแบบไหนอันนี้ใช้งานเหมือนกันอ่ะอันนี้เร่งมานะคะจะเห็นว่า ไฟออกมาทุกล็อกทุกบล็อกเลยนะคะแล้วความร้อนของหัวเตาตรงนี้นะคะให้ความร้อนที่สม่ำเสมอนะคะเวลาที่เราอ่ะใช้กระทะวางลงนะคะความร้อนจากด้านล่างนะคะขึ้นมาบนกระทะเนี่ยมันจะร้อนแล้วก็สุกเสมอกันทั้งหมดนะคะอ่ะอันนี้ขออนุญาตปิดก่อนนะคะเราสามารถทำความสะอาดโดยใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยส่วนรูนะคะที่มัน ที่เราเห็นอยู่เนี่ยถ้ามันเกิดการตันนะคะเราสามารถใช้ลวดนะคะแหย่ รูอุดตันออกได้เลย แต่ว่าเตาทาโกยากิไม่ได้โดนพวกคราบน้ำมันนะคะ ปัญหาไม่ค่อยมีนะคะ มันก็จะใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้เตาที่มีดีไซน์ที่ดีนะคะ ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ถาดนะคะ เป็นกระทะเคลือบเทฟลอนนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางร้านได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ